สร้างรูปด้วย ChatGPT อัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2025 ที่บอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ChatGPT 4o ทำได้ขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน โห ขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยอะไรเนี่ย สร้างมาจากเรื่องจริงปะเนี่ย แบบนี้นะคะเราก็จะสามารถแต่งภาพได้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่สั่ง ChatGPT ง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนรูปแบบนี้ ให้เป็นรูปแบบนี้ เปลี่ยนรูปเราเองเป็นรูป Art toy ทำรูป Infographic ได้ง่ายๆ มีสินค้าของตัวเองแต่ไม่มีนางแบบให้ ChatGPT ช่วยได้ค่ะ เปลี่ยนรูปถ่ายให้เป็นรูปการ์ตูน ทำโปสเตอร์หนังง่ายๆ ใน 1 นาที แค่อัพรูปโลโก้ก็สามารถสั่งให้ ChatGPT สร้าง Mascot ให้ได้ และทั้งหมดที่หวานพูดมานี้นะคะ อยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ จากสถิติหลังบ้าน คนที่เข้ามาดูคลิปช่องของหวาน ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ หวานเลยอยากชวนทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้หญิงแก้มกลมหน่อยนะคะ หวานและทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ และถ้าใครใจดีไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ เวลาหวานอัพคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ ล่าสุด ChatGPT นะคะ ได้มีการอัปเดตใหม่ที่สามารถสร้างรูปได้เก่งขึ้น ซึ่งหลังจากที่หวานได้ไปลองใช้งานแล้วเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเก่งขึ้นจริงๆค่ะทุกคน และการสั่งงานเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องสั่งแบบซับซ้อนด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหวานจะพาทุกคนไปสร้างรูปด้วย ChatGPT ที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในหลาย ๆ รูปแบบเลยค่ะ และถ้าใครเพิ่งเคยผ่านมาเจอคลิปนี้ของหวานนะคะ และยังไม่เคยรู้จักกับ ChatGPT มาก่อน ยังไม่เคยสมัครใช้งาน หวานแนะนำว่าให้คุณเข้าไปดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มสมัครใช้งานสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน คลิปนี้เนี่ยหวานเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่เคยใช้งานมาแล้ว มี Account ChatGPT อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างรูปกันเลยค่ะ ถ่ายรูปสินค้ามาธรรมดาธรรมดาแบบนี้ เอามาให้ ChatGPT ช่วยเปลี่ยนให้เป็นรูปโฆษณาแบบนี้ เราไปลองทำกันค่ะสำหรับรูปแรกที่เราจะมาลองใช้ ChatGPT สร้างกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรูปสินค้ารูปนี้นะคะ ซึ่งวิธีทำก็คือให้กดปุ่มบวกตรงนี้เลยค่ะ แล้วอัปโหลดรูปสินค้าของคุณขึ้นไป แล้วหวานก็จะใส่ prompt ลงไปแบบนี้ค่ะ ช่วยสร้างรูปสินค้านี้ให้เป็นรูปโฆษณา ให้สินค้านี้ลอยเหนือน้ำแบบอ่อนโยน น้ำเป็นสีฟ้า ภาพโดยรวมต้องดูสดชื่น สื่อถึงความเป็นผู้หญิง แล้วเราก็กด generate ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ได้รูปรูปนี้ออกมานะคะ ซึ่งหวานว่ามันใช้ได้ทีเดียวนะทุกคน เขาเหมือนรูปโฆษณาใน magazine เลยนะคะ อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยเรื่องของสินค้านะคะ ตรง packaging ของสินค้า ซึ่งถ้าเอาไปใช้งานจริงๆอะค่ะ ก็อาจจะต้องมีการ retouch เกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยอะนะคะ แต่โดยรวมก็คือเขาสามารถสร้างรูปออกมาได้ตาม prompt ที่หวานกำหนดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถแต่งภาพได้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่สั่ง ChatGPT ง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ใครที่มีรูปสินค้าอยู่อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปในสตูดิโอ หรืออาจจะไม่ได้มีช่างภาพในการถ่ายรูป คุณก็สามารถลองเอารูปสินค้าของคุณนะคะมาใช้ ChatGPT ในการปรับแก้ไขรูปทำให้เป็นรูปโฆษณาแบบนี้ก็ได้นะคะ มีรูปสินค้า มีรูปนางแบบ เราสามารถให้ ChatGPT ช่วยสร้างรูปให้นางแบบถือสินค้าให้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีรูปสินค้าของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มีรูปนางแบบอยู่แล้ว เราอยากที่จะให้ ChatGPT เนี่ยเขาช่วยสร้างรูปนางแบบกำลังถือสินค้าอยู่ จะสามารถทำได้หรือเปล่า แล้วรูปจะเนียนไหม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หวานก็จะทำการอัปโหลดรูปสินค้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปนางแบบขึ้นไปค่ะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยหวานไม่มีนางแบบนะคะ เพราะฉะนั้นหวานจะใช้รูปของหวานเองค่ะ อัพขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นหวานจะใส่ prompt ว่าช่วยสร้างรูปนางแบบถือสินค้าอยู่ในห้องนอน อยากได้รูปโฆษณาสำหรับ magazine ที่มีโทนสีพาสเทลน่ารักน่ารัก แล้วก็กด generate ได้เลยค่ะและนี่นะคะก็คือรูปที่ได้ออกมานะคะ ซึ่งการถือสินค้าของนางแบบหวานรู้สึกว่าเขาสามารถถือได้แบบเนียนมากเลยค่ะทุกคน ส่วนรูปหวานเองเนี่ยนะคะ ChatGPT เขาก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อยืดสีชมพู ทรงผมที่มีความคล้ายๆกับรูปต้นฉบับอะนะคะ แต่ในรูปนี้เนี่ยแว่นหายไป รวมถึงหน้าของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หน้าของหวานค่ะ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องของการสร้างรูปที่เป็นรูปคนมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เวลาที่เราอัพรูปคนขึ้นไป แล้วสั่งให้ ChatGPT เนี่ยเขา generate รูปออกมาใหม่ รูปคนที่ได้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมือนกับรูปต้นฉบับเท่าไหร่ค่ะ และสำหรับรูปนี้อีกอย่างหนึ่งที่หายไปนะคะ ก็คือแว่นของหวานค่ะ หวานไม่แน่ใจนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ generate แว่นออกมาให้หวานด้วย หรือว่าเขาจะฉลาดขนาดรู้ว่าสินค้าที่หวานถืออยู่เนี่ยนะคะ เป็นน้ำตบที่เวลาใช้เนี่ยไม่ควรจะใส่แว่นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ส่วน background ข้างหลังของภาพนี้เนี่ยนะคะ หวานได้สั่งไปใน prompt ว่าต้องการที่จะให้อยู่ในห้องนอน แล้วก็เป็นโทนสีพาสเทล ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ ก็ตรงตาม prompt ที่หวานสั่งไปเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ ก็ตรงตาม prompt ที่หวานสั่งไปเลยค่ะ เปลี่ยนรูปถ่ายให้เป็นรูปการ์ตูนได้ง่ายๆด้วย ChatGPT รอบนี้เรามาเปลี่ยนรูปถ่ายให้เป็นรูปการ์ตูนกันดีกว่าค่ะ ซึ่งหวานก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ กดที่ปุ่มบวกเพื่ออัปโหลดรูปของเราขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หวานจะใส่ prompt ว่าช่วยเปลี่ยนรูปนี้ให้เป็นรูปวาดลายเส้นมินิมอลโทนสีพาสเทล แล้วเขาก็สร้างรูปขึ้นมาให้หวานแบบนี้เลยค่ะเขาก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมของหวานแว่นตา คอมพิวเตอร์พื้นหลัง แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็เป็นลายเส้นมินิมอลนะคะเดี๋ยวหวานลองอีกรอบนึงดีกว่านะคะ หวาน prompt ต่อไปว่าลองเปลี่ยนเป็นภาพสไตล์ pop art เหมือนการ์ตูนต่างประเทศหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเขาจะ generate ออกมาได้ภาพแบบไหนนะคะ โอ้โห สีสันสดใสมากๆเลยนะทุกคน เหมือนหนังสือการ์ตูนของฝรั่งเลยนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนรูปตัวเองเป็นรูปการ์ตูนนะคะ ก็ลองไปใช้ ChatGPT ดูได้ค่ะ ใช้ ChatGPT สร้างการ์ตูน 4 ช่อง เมื่อกี้เราได้เปลี่ยนจากรูปถ่ายไปเป็นรูปการ์ตูนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เรามาลองทำเป็นการ์ตูน 4 ช่องกันบ้างดีกว่าค่ะ หวานจะสั่งในช่องแชทเดิมเลยนะคะ ที่เมื่อกี้เราสั่งให้เขาสร้างรูป pop art แล้วหวานจะสั่งต่อลงไปแบบนี้เลยค่ะ ช่วยสร้างการ์ตูนสไตล์ pop art โดยใช้ผู้หญิงคนนี้เป็นตัวดำเนินเรื่อง สร้างการ์ตูน 4 ช่องเป็นแก๊กตลกตลกๆช่วยคิดเนื้อเรื่องให้หน่อยค่ะ หลังจากที่หวานได้ทำการ prompt ต่อไปแล้วเนี่ยนะคะ ChatGPT เขาก็เขียนเนื้อเรื่องออกมาให้หวานค่ะ ว่าการ์ตูน 4 ช่องของหวานเนี่ยควรจะมีเนื้อเรื่องแบบไหน เนี่ยนะคะ ชื่อเรื่องว่าปุ่มวิเศษค่ะ ช่องที่ 1 แก้มกลมนั่งทำงานหน้าแล็ปท็อปสีหน้าจริงจัง มีคำพูดที่ว่าวันนี้ต้องปั่นงานให้เสร็จภายใน 2 ชั่วโมงอันนี้เนี่ยเหมือนเรื่องจริงเลยนะคะ เขารู้หรือเปล่าเนี่ย ช่องที่ 2 นะคะ อยู่ๆแก้มกลมก็เหลือบไปเห็นปุ่มลึกลับสีแดงโผล่ขึ้นมาบนโต๊ะ ปุ่มอะไรเนี่ย เขียนว่ากดเมื่อหมดแรง แล้วมีเสียงเอฟเฟกต์ดิ้งแบบ pop art ช่องที่ 3 แก้มกลมกดปุ่ม ตู้ม กลายเป็นตัวเองในชุดนอน หน้านอนง่วง ตรงหน้าเปลี่ยนเป็น Netflix และขนมเต็มโต๊ะ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ขอพักผ่อนแบบนี้นะ ช่องที่ 4 แก้มกลมนั่งกินขนมไป ดู Netflix ไป สีหน้ายิ้มแย้มแบบยอมจำนนคำพูดแบบคิดในใจ เอาเถอะ ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้เนาะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็มีตัวหนังสือใหญ่ว่า the end or maybe tomorrow นะคะ เอ้ยอะไรเนี่ย สร้างมาจากเรื่องจริงปะเนี่ย โอเคหวานก็เลยบอกเขาต่อไปนะคะว่าถูกใจเลยค่ะ วาดเป็นการ์ตูนให้หน่อย แล้วเขาก็ได้สร้างการ์ตูน 4 ช่องขึ้นมาให้หวานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนื้อเรื่องก็ตามที่หวานได้อ่านให้ทุกคนฟังไปเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็รูปแบบของการ์ตูนเนี่ยก็เป็นลักษณะของ pop art เป็นการ์ตูน 4 ช่องที่เป็นภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ยตัวหนังสือยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ บางคำยังอ่านไม่ค่อยออก แต่หวานรู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ ใครที่อยากมีการ์ตูนช่องๆแบบนี้เป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถไปลองให้ ChatGPT เขา generate ให้ได้นะคะ สร้างโปสเตอร์หนังง่ายๆด้วย ChatGPT เดี๋ยวรอบนี้เราไปลองให้ ChatGPT นะคะ เขาช่วยสร้างโปสเตอร์หนังออกมาให้เราดีกว่าค่ะ กดที่ปุ่มเดิมเลยค่ะ ปุ่มบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการอัพรูปนักแสดงของเราลงไปค่ะ ซึ่งนักแสดงของหวานทั้ง 3 คนในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้องแมวที่ชื่อบาดาล น้องแมวที่ชื่อบูดู และน้องหมาที่ชื่อแบรนดี้ค่ะ แล้วหวานจะใส่ prompt แบบนี้เลยนะคะ ช่วยสร้างโปสเตอร์หนังให้หน่อยค่ะ โดยมีตัวละครหลักคือน้องหมา น้องแมว ทั้ง 3 รูปนี้ โดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่หมาแมวกู้โลก ชื่อเรื่องว่าเราจะมากู้โลกนะนุชแล้วก็กด generate ได้เลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย โห ขนาดนี้เลยเหรอ และนี่ก็คือรูปโปสเตอร์ที่ได้ค่ะ ซึ่งหวานรู้สึกว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคน น้องๆทุกตัวใส่ผ้าคลุมหลังเหมือนซูเปอร์ฮีโร่จริงๆนะคะ แล้วก็มีชื่อหนังอยู่ข้างล่างนะคะ ถึงแม้ว่าสระบางตัวอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่โดยรวมค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ใครที่อยากจะมีรูปโปสเตอร์หนังเป็นของตัวเองนะคะ ก็ลองใช้ ChatGPT ในการ generate รูปโปสเตอร์หนังออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ ในยุคที่ Art toy มาแรงมากๆแบบนี้เนี่ยนะคะ บางทีเราก็อาจจะอยากมี Art toy เป็นรูปของตัวเองบ้าง ซึ่ง ChatGPT ช่วยคุณได้ค่ะ เริ่มจากการอัปโหลดรูปของเราขึ้นไปเลยนะคะ แล้วหวานจะสั่งด้วย prompt นี้ค่ะ ช่วยสร้างรูป Art toy จากรูปนี้ให้หน่อยค่ะ เป็น Art toy ผู้หญิงแก้มกลม โดยจะต้องมีส่วนประกอบอื่นๆด้วย ได้แก่ MacBook Pro กล้อง ไฟสตูดิโอ หนังสือบรรจุอยู่ในกล่องที่มีpackaging สวยงาม โทนสีพาสเทล แล้วก็กด generate ได้เลยค่ะเราก็ได้กล่อง Art toy ของเราออกมาแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย แต่ Art toy อันนี้เนี่ยมันครึ่งตัวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ารูปที่หวานอัพขึ้นไปเนี่ยเป็นรูปครึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราลองสั่งเพิ่มกันนิดนึงดีกว่าว่าขอแบบเต็มตัวได้ไหมคะกลายเป็นรูปเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเต็มตัวที่ยังนั่งอยู่นะคะ ทุกคน ดูเมื่อยมากๆเลยค่ะ โอเค ไม่เป็นไรทุกคนน่าจะพอมองเห็นภาพว่าเราสามารถที่จะสั่ง ChatGPT ในการสร้างรูปที่มีลักษณะของการเป็น Art toy ออกมาได้แบบนี้ด้วยค่ะ มีสินค้ามีแบรนด์เป็นของตัวเอง อยากสร้าง Mascot ขึ้นมาให้คนจดจำใช้ ChatGPT ช่วยได้ค่ะ รอบนี้นะคะ เรามาลองใช้ ChatGPT ในการช่วยสร้าง Mascot ให้กับแบรนด์ของเรากันนะคะหวานเริ่มจากการอัพรูปโลโก้ของแบรนด์ขึ้นไปก่อนเลยนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้คือมาการองช็อปร้านมาการองของน้องสาวหวานเลยนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อสามารถไปติดตามที่ IG นี้ได้เลยค่ะ ขอโฆษณานิดนึงนะ หวานทำการอัพรูปโลโก้ร้านมาการองช็อปขึ้นไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นหวานพิมพ์ prompt แบบนี้ค่ะ ช่วยสร้าง Mascot จากโลโก้นี้ให้หน่อยค่ะ โลโก้นี้เป็นแบรนด์ร้านขนมมาการองหวานบอกรายละเอียดเขาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเขาเห็นแค่รูปแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรอะนะคะ หวานก็เลยเพิ่มข้อมูลให้เขาไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้ทำการสร้าง Mascot ขึ้นมาค่ะ แต่ว่า Mascot ที่เขาสร้างเนี่ยนะคะเขาสร้างไปฝังอยู่ในโลโก้เลยนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการที่หวานต้องการสักเท่าไหร่นะคะ หวานก็เลยสั่งเขาเพิ่มเติมค่ะว่าอยากได้ Mascot เป็นรูป 3D ไม่ต้องมีชื่อแบรนด์ ไม่ต้องมีโลโก้แบรนด์ อยากให้สร้างตัว Mascot ขึ้นมาใหม่เลยค่ะ เป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ใช้สีน้ำเงินของแบรนด์เขาก็สร้าง Mascot ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นตัวสีน้ำเงิน แล้วก็มีถือมาการองอยู่ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะทุกคน ซึ่งตัว Mascot นี้นะคะ เขาก็ไปอ้างอิงจากโลโก้ค่ะ โลโก้เนี่ยมันเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เขาก็มาทำเป็นสี่เหลี่ยมโค้งมนนะคะ แล้วก็มีแขนมีขาใส่หมวกเชฟ แล้วก็ถือมาการองนะคะ แต่หวานอยากจะลองเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ หวานอยากลองเปลี่ยนให้ตัว Mascot เนี่ยมันสื่อถึงอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ซึ่งหวานอยากลองเปลี่ยนให้มันเป็นรูปก้อนเมฆแล้วก็สายรุ้งค่ะ หวานก็เลยบอกเขาไปนะคะ ว่าลองเปลี่ยน Mascot เป็นรูปก้อนเมฆสีฟ้าอ่อน และมีสายรุ้งน่ารักน่ารักให้หน่อยค่ะ เขาก็ได้ทำการสร้าง Mascot ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าหมวกเชฟมันแปลกๆค่ะ หวานก็เลยบอกให้เขาเอาหมวกเชฟออกนะคะ แล้วเราก็ได้ Mascot ออกมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่มีสินค้ามีแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้ว อยากจะสร้าง Mascot นะคะ ก็ลองไปให้ ChatGPT เขาช่วยสร้าง Mascot ให้คุณได้ค่ะ มี Mascot แล้วนะคะ เราลองไปสร้างสติกเกอร์ไลน์กันดูดีไหมคะ เมื่อกี้เราได้ทำการสร้าง Mascot ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองต่อยอดดูนะคะ เอา Mascot ที่ ChatGPT สร้างให้เราเมื่อกี้เนี่ยไปทำเป็นสติกเกอร์ไลน์กันดีกว่าค่ะ โดยหวานจะสั่งต่อไปแบบนี้เลยนะคะ ช่วยเอา Mascot ตัวนี้สร้างเป็นสติกเกอร์ไลน์ให้หน่อยค่ะ โดยมีคำดังนี้ 1. สวัสดีค่ะ 2. รับอะไรดีคะ 3. ขอบคุณค่ะ และ 4. ส่งของเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กด generate ได้เลยค่ะเขาก็ทำการสร้างสติกเกอร์ไลน์ออกมาให้เราแบบนี้เลยนะคะคำพูดที่เป็นภาษาไทยทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ จะมีตัวสุดท้ายส่งของเรียบร้อยค่ะคำว่าค่ะ มันตกลงมาข้างล่างหน่อยนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องไม่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ ส่วนตัว Mascot ก็ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว้าวมากๆนะคะ ก็คือเขาทำการตัด background มาให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ ไฟล์ที่ได้เนี่ยเป็นไฟล์ PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะ นั่นหมายความว่าการ generate ออกมาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ตัด background เพิ่มเติมเลยนะคะทุกคน แค่นี้นะคะเราก็สามารถใช้ ChatGPT ในการสร้างสติกเกอร์ไลน์ออกมาให้เราได้แล้วค่ะ ใช้ ChatGPT สร้าง Infographic กันค่ะ โดยรอบนี้หวานจะ prompt ไปแบบนี้เลยนะคะ ช่วยสร้าง Infographic เป็นรูป 3D สีพาสเทลจากเนื้อหาด้านล่างนี้ แล้วเราก็เขียนเนื้อหาที่เราต้องการที่จะให้ ChatGPT เนี่ยเขาสร้าง Infographic ลงไปได้เลยค่ะ หวานใช้เนื้อหานี้นะคะ 5 วิธีทำ digital product ให้ขายดี แล้วก็จะมี 5 ข้อแบ่งย่อยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กด generate ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ Infographic มาในลักษณะของความเป็น 3D นะคะ แล้วก็มีโทนสีที่เป็นพาสเทล แล้วก็ข้อมูลตามที่เราได้ prompt ไปเลยนะคะ ซึ่งการทำ Infographic แบบนี้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถเอาไปใช้งานโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียต่างๆของเราได้นะคะ ใครที่อยากจะทำ Infographic เป็นของตัวเองนะคะ ก็ลองมาใช้วิธีนี้ให้ ChatGPT เขาช่วย generate ภาพ Infographic ให้เราได้นะคะ และนี่ก็คือการใช้ ChatGPT ที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในการสร้างภาพในรูปแบบต่างๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆ คนในการที่จะไปใช้ ChatGPT ในการแก้ไขรูป ในการสร้างรูปในรูปแบบต่างๆ และถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนใช้งาน AI ตั้งแต่เริ่มต้น การใช้งาน AI ในการทำงานด้านต่างๆ การสอนใช้งาน Canva และการทำ digital product ส่งขายเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็ติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย